ย Helleatestudio เด็กชายคนหนึ่งตามหาความฝันด้วยการจะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ที่แท้จริง เขาได้ทำการฝึกโปเกมอนของเขาแล้วก็ไปท้าสู้ยิมต่างๆเพื่อชิงเข็มกลัดและไปสู้ในทัวร์นาเมนต์ข้างหน้า สุดท้ายเขาก็โดนตบ โดนตบ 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 แล้วก็โดนตบ ว้าแย่จังวันนี้โดนยิมตบไปสี่รอบแล้วนะเนี่ย โปเกมอนที่มีอยู่ในตัวตั้งสิบสี่ตัวตอนนี้จะตายหากันหมดแล้วเนี่ย หวังว่าระหว่างเดินทางจะไม่เจอใครนะ โอ้ย ชิบหายแล้ว
แกขวางทางเดินฉัน ซึ่งมันไม่โอเค ฉันจะสอนให้แกรู้ว่าแพ้มันเป็นยังไง
โดนจนชินแล้วเนี่ย
ฉันเลือกนายโคคุน
สอนให้แกรู้ว่าโปเกมอนที่แท้จริงมันเป็นยังไง ได้เวลาตบไก่แล้ว ออกมาเลยเมตาพอด เมตาพอด
เอาเลยโคคูนจัดการมันด้วยท่าแข็งตัว
คุณโคคูน โอ้เกือบไปแล้วเรา เมตาพอดสวนกลับด้วยท่าแข็งตัวผ่าน
ฮะหลบได้สวยมากโคคูนเอาละคราวนี้ก็สวนกลับด้วยท่าแข็งตัวเลย ฮะ เจ้านั่นแข็งแกร่งชะมัด
ฮะของแค่นี้จะทำอะไรฉันได้ขนาดกูโดนตบไปสี่รอบยังหน้ามึนกลับไปสู้ใหม่เลย เอาล่ะเผด็จศึกได้แล้วจากการเป็นท่าแข็งตัวเลยเมตาพอด หกชั่วโมงผ่านไป
ฮะไม่มีทางหรอกที่แกจะชนะฉันได้ แข็งตัว
โอเคเมตาพอด จัดการมัน ด้วยท่าไม้ตายแข็งตัวเลย แข็งกี่ความ ก็ก็ตัวกูแล้วเนี่ย เหี้ย